เรามาดูแท่นเครื่องกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ TOYOTA RT100 นะคะ แล้วก็ TOYOTA RT 112R นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูนะคะ เพราะว่าลักษณะหน้าตาเขาก็จะไม่เหมือนกัน แตกต่างไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ นี่เขาก็จะมีแบบ รูยึดอยู่4นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าร้านเราก็จะขายอยู่ประมาณ280 บาทนะคะ ตัวนี้ เป็นสินค้าใหม่หมดเลยนะคะ ไม่ใช่เราไม่ได้ไป ไม่ใช่สินค้ามือสองนะคะ